ครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ channel ดีๆอีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ ก็ มาทดสอบใน เบนซ์นะครับตัว Sprinter นะตรงนี้เป็นรถ แวนนะครับ ก็ ทดสอบไปส่งไปสปปลาวนะครับ ถ้าเข้าเบนซ์นี่ไม่ได้นะครับ ต้องไปหา Sprinter นะครับ โอเคนี่ Sprinter ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง Automatically นะครับผม เป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้ โอเค ตอนนี้เจอแล้วนะครับ เป็นเลขชุด 4นะครับ CAN bus 2โอ้ ครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นหัวฉีดเดลพายนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ ก็เลือกเป็น diesel engine นะครับ ขับขวานะครับ System Selection นะครับ ระบบไดนะครับ มันเร็ว แล้วก็ตัวนี้เป็น 4 สูบนะครับ 4 สูบ cylinder ตกลง ก็จะส่งไปสปปลาวครับ ตัวนี้ read code นะครับ อันนี้ก็จะมีโค้ดขึ้นมาครับ โอเคนะครับ มีภาษาไทยให้ดูด้วย โอเค แล้วก็มี guideline ครับ โค้ด intake manifold แล้วกด search นะครับSprinter นะครับ P0 มันก็จะขึ้นโค้ด Sprinter P0 แล้วก็ค้นรูปดู นะครับ ก็จะมี guideline ให้ดู นะครับ เกี่ยวกับอะไร นี่ก็เป็นตัววัดอุณหภูมิทางเข้า AD นะครับ Intake Air Temperature นะครับ โอเค จะไปที่การ Extrusion Test นะครับผม นะ เราจะมาตัวนี้เป็นหัวฉีดเดลพายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกระตุ้นหัวฉีดนะครับ ไล่อากาศออกมานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเครื่องตัวเก่งนี้เราทำได้ไหมนะครับ ก่อนจะส่งไปสปปลาวนะครับ ในกรุ๊ป Y76 นะครับ Injector ตกลงนะครับ เดี๋ยวผมทำการสั่งกระตุ้นนะครับ บอกว่า Switch on โอเค Switch on กดโอเคไป กด F3 นะครับ เพื่อทำการสั่งกระตุ้นนะครับ 4 นาทีนะครับ โอเค ตอนนี้ผมถอดตัว น้ำมันตัวไหลกลับแล้วผมกด F3 มีเสียงติ๊งนะฮะ มีเสียงนะครับ นี่เป็นการสั่งกระตุ้นนะครับ หัวฉีดนะครับไล่อากาศออกมานะครับ อันนี้คือผมไล่หมดแล้วนะ ปกติถ้าเอามือปิดจะมีเสียงฟิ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 นะครับ อันนี้ผมไล่อากาศออกมาแล้ว น้ำมันก็ ออกมาแล้วนะครับ มันจะทำ จนขั้นตอนครบ 100% นะครับนะ ครบ 4 นาทีนะครับ ถึงจะเป็นการ ครบกระบวนการของมันนะครับ มันกำลังไล่นะครับ โอเคครับผมก็ ในส่วนของพวก เดลพายที่เป็นใน Hyundai H1 นะครับ ก็ทำการสั่งกระตุ้นได้นะครับผมนะ อยู่ที่ซอฟต์แวร์ของกล่องด้วยนะ ถ้าซอฟต์แวร์กล่อง รองรับฟังก์ชันนี้ก็เข้าไป สั่งกระตุ้นได้นะครับ เป็นการไล่อากาศออกมานะครับ กรณีเรา ถอดหัวฉีดถอดแป๊บนะครับ โอเคครับผมก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ก่อนจะส่งไปสปป.ลาวนะครับ โอเคครับผมครับ